ตอนนี้เราสามารถหาหมอผ่านทางแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ โดยเราไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับ และเราสามารถรอรับยาได้ที่หน้าบ้าน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคือแอปพลิเคชันอะไรนะครับ และมีเงื่อนไขในการสมัครยังไงบ้าง มารับชมกันเลยนะครับ และแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้หาหมอฟรีตัวนี้ก็มีชื่อว่าแอปพลิเคชัน clicknic นะครับผม โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะครับ โดยทางสปสช นะครับ ได้เปิดบริการทางเลือกให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทนั่นเองนะครับ โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคทั่วไปที่ไม่ซ้ำซ้อน สี่สิบสอง กลุ่มอาการโรคนะครับ สามารถพบแพทย์เพื่อรักษาทางไกลผ่านทางแอปพลิเคชัน clicknic ได้เลย แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการให้บริการด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ ผมทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน clicknic ให้เสร็จก่อนนะครับ โดยผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันให้ในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ก็ไปดูที่ท้ายๆคลิปได้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ แต่เราไปดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน clicknic กันเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชัน clicknic เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ ก็ให้ไปเลือกที่เมนูสำหรับ สี่สิบสอง กลุ่มโรคทั่วไป สปสช หนึ่ง อาการต่อการปรึกษา หนึ่ง ครั้ง เฉพาะสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วนะครับ ก็เราทำการกรอกอาการเบื้องต้นด้วยข้อความหรือว่าจะแนบรูปภาพเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผม จากนั้นก็ให้แตะคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลอาการเบื้องต้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้รอแพทย์ติดต่อกลับภายใน ห้า นาทีนะครับ และเมื่อแพทย์ติดต่อกลับมานะครับ เราก็สามารถปรึกษาแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ผ่านทางระบบวิดีโอคอลได้เลยนะครับ และเมื่อเราปรึกษาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และคุณหมอมีความเห็นว่าจะต้องได้รับยาเพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เรารออยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะมียามาส่งที่บ้านนะครับ แล้วมาดูกันต่อนะครับว่ายาเนี่ยจะมาส่งเมื่อไหร่ และฟรีหรือเปล่านะครับ และพื้นที่ใดบ้างจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ไปดูกันต่อนะครับและที่เพจ Facebook Clicknic นะครับ ก็ได้มีผู้ใช้งานหลาย ๆ ท่านเข้ามาแชร์ประสบการณ์ หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานแอปพลิเคชัน clicknic จริง ๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ท่านแรกนะครับก็แจ้งว่าดีใจมากมีแอปแบบนี้ ได้วิดีโอคอลคุยกับหมอโดยตรง หลังจากนั้นเภสัชจะโทรหา แล้วก็หลังจากนั้นจะจัดยาให้ยาถึงภายในแค่ครึ่งชั่วโมง ขอบคุณมากๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ศูนย์ บาทค่ะ ได้รับยาเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นท่านแรกนะครับ ท่านต่อมานะครับก็ได้แชร์ว่าเมื่อวานถ่ายเหลวท้องเสียตัวร้อนไข้สูง เรากรอกข้อมูลเสร็จกดปรึกษาหมอ หมอวิดีโอคอลมาเลยจ้า ดูอาการถามอาการจัดยา มีเภสัชโทรมา แล้วก็มีการส่งยามา เหมือนไปหาหมออยู่โรงพยาบาล ดี ไม่ต้องไปรอหมอนั่นเองนะครับ และการหาหมอฟรีผ่านทางแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ ณ ปัจจุบันจะนำร่องอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ แล้วพื้นที่ปริมณฑลกับต่างจังหวัดจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ท่านนี้นะครับก็มีสอบถามไปเหมือนกันนะครับว่านนทบุรีมีไหมคะนะครับ ทางแอดมินก็ได้มาตอบนะครับว่าตอนนี้สปสช.ยังอนุญาตแค่บัตรทองในพื้นที่กทม ทดลองนำร่องครับ แต่ไม่ต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ได้ครับ ขอแค่มีที่ทำงานที่พักอาศัย หรือจุดรับยาอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ใช้ได้ครับ และคำถามต่อมานะครับ ก็มีผู้พิมพ์สอบถามนะครับว่าเสียดายจังทะเบียนบ้านและสิทธิ์อยู่กทม แต่ซื้อบ้านอยู่รังสิตนะครับ ทางแอดมินก็ได้มาตอบนะครับว่าถ้าจุดรับส่งยาเป็นที่ทำงานที่อยู่ในกทม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับคำถามต่อมานะครับ สิทธิ์บัตรทองต่างจังหวัด แต่พักอาศัยที่กรุงเทพใช้ได้ไหมนะครับ ทางแอดมินก็มาตอบนะครับว่าได้ครับ จุดรับยาอยู่ในกทมก็ใช้ได้นะครับผมคำถามต่อมานะครับ สิทธิ์อยู่ภูมิลำเนาเดิม แต่ตัวอยู่กทมได้ไหมคะ สงสัยแอดมินก็มาตอบนะครับว่าใช้ได้ครับและรีวิวต่อมานะครับ แอปดีมาก รอหมอไม่ถึง สิบห้า นาที ได้คุยเลย ตื่นมาเจ็บคอตอนเช้า ก็สามารถโทรปรึกษาแพทย์ได้เลย ยาฟรี ส่งฟรีนะคะ แนะนำทุกท่านโหลดแอปพลิเคชันเลยค่ะ สะดวกมากๆ และคำถามสุดท้ายนะครับ ฟรีจริงหรือเปล่านะครับผม เรามาดูใบเสร็จนี้กันนะครับ ดูทางด้านล่างนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีค่าปรึกษาแพทย์ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ส่วนลดจากโปรโมชั่น สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ทางด้านล่างนะครับราคารวมสุทธิ ศูนย์ บาทนะครับ นั่นก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ศูนย์ บาทนะครับ และจะมีโรคอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถปรึกษาคุณหมอผ่านทางแอปพลิเคชัน clicknic ได้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่สิบสอง กลุ่มโรค สี่สิบสอง อาการนะครับ ก็จะยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็จะมีวิงเวียนศีรษะ มึน ปวดศีรษะ อาการท้องร่วงนะครับ ปวดท้องช่วงบนนะครับ เป็นไข้นะครับ ลมพิษกล้ามเนื้อเคล็ดนะครับผมอ่าแล้วก็อีกเพียบเลยนะครับ ก็ลองไปอ่านดูได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับ สี่สิบสอง กลุ่มโรค สี่สิบสอง อาการนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน clicknic กันนะครับ โดยสามารถติดตั้งได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะครับผมก็ให้เข้าไปพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ เมื่อเจอแอปพลิเคชัน clicknic แล้วนะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่ารับนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่าเปิดนะครับ แตะไปที่คำว่าอนุญาตนะครับ กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราลงไปนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าหมายเลขนี้ยังไม่ได้ทำการสมัครสมาชิก ต้องการทำการสมัครสมาชิกหรือไม่นะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่ายืนยัน ต่อมานะครับก็แตะไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ ต่อมานะครับ ระบบก็จะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็ให้นำหมายเลข โอ ที พี มากรอกลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเราลงไปนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ ระบบจะให้เราทำการสร้างรหัสพินหกหลักนะครับ เราก็กดตัวเลขที่เราต้องการจะสร้างได้เลยนะครับ กดยืนยันรหัสพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าตั้งรหัสผ่านสำเร็จนะครับ ต่อมานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะเปิดใช้งานระบบสแกนใบหน้า หรือว่าลายนิ้วมือนะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่าเปิดใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ ระบบจะให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล วันเกิด หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็เพศนะครับ ระบุข้อมูลลงไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าบันทึก หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะให้เราทำการอ่านข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขการใช้งานนะครับ ก็ให้เราศึกษาข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขในการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าตกลงนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะเริ่มแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน clicknic ให้ได้ทราบนะครับ แล้วก็แตะถัดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าเริ่มการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับก็จะมาอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ เราก็สามารถเริ่มใช้งานแอปพลิเคชัน clicknic ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีบัตรทอง สามสิบ บาทนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน clicknic แล้วก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะครับ โดยมีการเริ่มนำร่องในเขตของพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ปริมณฑลนะครับ ก็คาดว่าจะเริ่มใช้งานได้นะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้นะครับ และในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ ก็คาดว่าจะเริ่มใช้ได้นะครับ ประมาณปีหน้านะครับ ผมยังไงถ้ามีความคืบหน้านะครับ ผมเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน clicknic ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบกันต่อไปนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆของแอปพลิเคชัน clicknic นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มาแชร์ข้อมูลกันประมาณนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆคลิปดีๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ